ภารกิจสนับสนุนทหารช่างบังคลาเทศ ห้า วัน สี่ คืน วันที่สอง มีอะไรบ้างไปชมครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่สองของการปฏิบัติภารกิจนะครับ ขณะนี้เวลา สี่นาฬิกานะครับ ก็ตื่นมาอาบน้ำเก็บข้าวของเพื่อที่จะรอทานอาหารเช้าตอนตีห้านะครับ ซึ่งเขาแจ้งเวลามาประมาณนั้น แล้วก็จะออกจากที่พักประมาณหกโมงเช้าครับ นี่ก็เป็นมื้อเช้านะครับ ก่อนออกปฏิบัติภารกิจ
เอาแล้วเหรออืม
ก็เบิกอาวุธเรียบร้อยนะครับ ก็จะเดินทางต่อไปที่จุดจอดรถหัวลากครับ ไปกันครับ อันนี้ก็เดินทางมาถึงจุดจอดรถหัวลากแล้วนะครับ ซึ่งเราก็จะวิ่งคู่กันกับรถทหารบางนะครับ มีคนถามว่าไปภารกิจห้าวันต้องพกเงินเท่าไหร่ ก็ตอบได้เลยนะครับ พกมาสามแสนครับ สามแสนปาวนะครับ ไม่ใช่สามแสนบาท ถ้าคิดเป็นเงินดอลก็ห้าสิบดอล ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทนะครับ ก็เริ่มออกเดินทางจาก ยู เอ็น House เวลา หกนาฬิกา โดยจุดหมายปลายทางวันนี้คือเมืองเย ซึ่งก็มีระยะทางถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ โดยผมก็จะขับตามหลังของทหารช่างบังคลาเทศนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เส้นทาง แล้วก็ระวังป้องกันที่ใช้ในวันนี้คือระวังป้องกันของลาวันด้าครับ ชุดระวังป้องกันก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ โดยเป็นรถหุ้มเกราะและก็รถพาโท หน้าที่ของระวังป้องกันก็จะมีหน้าที่คุ้มครองขบวนให้ปลอดภัยแล้วก็เคลียร์ด่าน ซึ่งเป็นด่านของกองกำลังของชนเผ่าเขานะครับ
ตอนนี้ก็ผ่านด่านที่สองครับ
ตอนนี้ก็ผ่านด่านที่สองแล้วนะครับ
นี่ก็คือขบวนการเคลื่อนย้ายของเรานะครับ
นี่ก็คือรูปขบวนในการ เดินทางขาไปนะครับ ก็จะมีระวังป้องกันอยู่ด้านหน้า ทหารช่างบังอยู่ด้านหน้าเรา แล้วก็อยู่ด้านหลังเรา เราทหารช่างไทยอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็จะมีระวังป้องกันปิดท้าย จุดจอดนี้ก็ทำการเช็คสัญญาณดาวเทียมและสัญญาณมือถือทั้งสองค่ายก็ยังมีสัญญาณอยู่นะครับ ช่วงที่ระหว่างจอดพักรถก็ทำการแตะมือกับจ่าบอมนะครับ ให้จ่าบอมทำการขับแทนครับ ระยะทางยังเหลืออีกยาวไกลครับ ด้านหน้านี้ก็เป็นรถขนส่งสาธารณะระหว่างเมืองนะครับ ซึ่งก็จะวิ่งตามเวลา ซึ่งพบเห็นได้บ่อยมากครับ นี่ก็คือบรรยากาศและก็วิถีชีวิตของชาวบ้านในชนบทในประเทศเซาท์ซูดานนะครับ ช่วงนี้ก็จะพบเห็นการเลี้ยงสัตว์ การเกษตรกรรมบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ การเดินทางของเราในวันนี้ก็จะเดินทางจากจุด checkpoint ที่หนึ่ง ก็คือจาก UN House ไปจุด checkpoint ที่ห้า ก็คือจุดหมายปลายทางของเราที่เมืองเยครับ การเดินทางในตอนนี้เป็นการเดินทางจากจุด checkpoint ที่หนึ่ง ไปจุด checkpoint ที่สองนะครับ สภาพพื้นผิวจราจรก็ค่อนข้างที่จะขรุขระ แต่ก็ยังถือว่าเป็นระดับพื้นราบอยู่ครับ ถนนในบางจุดรถไม่สามารถที่จะสวนกันได้ครับ ภูมิประเทศในจุดนี้ค่อนข้างที่จะแห้งแล้งมากครับ นี่ก็ถือเป็นรถบรรทุกพ่วงคันแรกที่เราเจอในระหว่างทางนะครับ น่าจะเสียครับ กำลังจอดซ่อมกันอยู่ ชุดระวังป้องกันก็ขับซิ่งมากเลยนะครับ ขับไม่รอรถบรรทุกหรือรถหัวลากด้านหลังเลย ตอนนี้ก็ถึงจุด checkpoint ที่สองแล้วนะครับ เวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที จุด checkpoint นี้ชื่อว่าควอริจิก การเดินทางจากจุดที่สองไปยังจุดที่สาม สภาพภูมิประเทศค่อนข้างเป็นที่ลุ่มสลับสูง ค่อนข้างมีน้ำขังระหว่างทางครับ ถนนบางช่วงก็ขาดนะครับ แล้วก็มีการวางท่อไว้
คืออาหารเที่ยงที่บังถือมาให้เราเมื่อกี้นะครับ ระหว่างขับรถไปแล้วก็ทานข้าวไปบนรถนะครับ เพราะว่าไม่ได้จอดทานข้าวนะครับ
สภาพภูมิประเทศในจุดนี้ก็จะพบเห็นการปลูกมันสำปะหลัง แล้วก็ถั่วลิสงประปรายมาแล้วนะครับ ถ้ามีการเพาะปลูกลักษณะนี้แน่นอนว่าใกล้จะเข้าเขตชุมชนแน่นอนครับ และตอนนี้ก็มาถึงตัวตลาดแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะครับ แต่ก็ค่อนข้างที่จะเป็นตลาดใหญ่นะครับ เพราะว่ามีการค้าขายที่หนาแน่นมาก แล้วก็มีพวกรถสามล้อ มีคิวรถตู้ รถโดยสารประจำทาง ก็จะจอดที่นี่หมดเลยครับ ในตลาดก็มีร้านขายของเยอะมากๆนะครับ มีทั้ง ร้านขายน้ำมัน ขายเนื้อสัตว์ เครื่องปรุง แล้วก็พวกข้าวสารอาหารต่างๆนะครับ การเผาขยะก็เผาข้างทางนี้เลยครับ การขับรถหัวลากผ่านชุมชนลักษณะนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งคนเดินข้ามถนน มีทั้งเด็ก ทั้งสัตว์เลี้ยงต่างๆเดิน ตอนนี้ก็ผ่านเขตชุมชนออกมาแล้วนะครับ ก็ผ่านด้วยความปลอดภัยครับ ที่เราขับรถผ่านมาก่อนหน้าก็เป็นช่วงจุดหนึ่งถึงจุดสอง มีระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตร เราใช้เวลาในการเดินทางไป สามชั่วโมงครึ่งเลยนะครับ เรามาลุ้นกันว่าจุดที่สองไปยังจุดที่สาม ซึ่งมีระยะทางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตร จะใช้เวลากี่ชั่วโมงครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รถกำลังไต่ขึ้นเขานะครับ แล้วก็ผิวทางเป็นหินซะส่วนใหญ่ ซึ่งผมให้จุดนี้เป็นจุดที่มีความอันตรายมากครับ สำหรับรถหัวลาก หรือรถที่ต้องบรรทุก ในการลากจูงครับ ผมมีความกังวลใจเป็นอย่างมากในจุดนี้ เพราะว่าตอนนี้เป็นขาไปซึ่งเรารถเปล่านะครับ แต่ขากลับเรากลับรถหนัก ซึ่งอาจจะทำให้จุดนี้เป็นจุดที่อันตรายมาก พอเราขับรถขึ้นเขามาเสร็จเราก็มาเจอหนองน้ำนะครับ บางจุดนี้เราต้องให้เขาทิ้งช่วงไปห่างๆก่อน เพื่อที่เราจะต้องดูลายนะครับว่ามันจะต้องไปลายไหน เพราะว่าถ้าไม่ตามลายรถไม่สามารถที่จะไปต่อได้เลยจริงๆครับ ตรงจุดไหนที่เป็นสะพานปูนก็อุ่นใจหน่อย แต่ว่าตรงจุดไหนที่เป็นสะพานไม้นี่พอเลยครับ อันตรายมาก
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงจุด checkpoint ที่สามกันเลยนะครับ สัญญาณโทรศัพท์ค่ายเซนซว่าไม่มี ที่ตกยินที่ทุ่งหญ้าสวรรณา
ความสวยงามที่แฝงไปด้วยอันตราย ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงจุด checkpoint ที่สามแล้วนะครับ จากจุดสองถึงจุด checkpoint ที่สาม ระยะทาง ห้าสิบห้า กิโลเมตร เราใช้ระยะเวลาในการเดินทาง แปด ชั่วโมง สามสิบ นาที รวมระยะทางจากจุดหนึ่งถึงจุดสามที่เราเดินทางทั้งหมดในวันนี้ ระยะทาง เก้าสิบ กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินทาง สิบสอง ชั่วโมงเต็มครับ ก็สรุปแผนในการเดินทางในวันนี้เราเดินทางไปไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่เมืองเยนะครับ ขาดไปอีก หกสิบ กิโลเมตรครับ ตอนนี้เราก็จอดนอนพักแรมกันระหว่างทาง โดยจอดนอนในเป็นพื้นที่ลักษณะลานสนามฟุตบอลครับ สถานที่ที่เราจอดพักตรงนี้ก็ไม่มีห้องน้ำห้องส้วมหรือว่า
ค่ำคืนนี้ก็จอดนอนระหว่างทางครับ
แหล่งน้ำนะครับ คืนนี้ก็คงได้แต่ล้างหน้าแปรงฟัน
ไม่มีห้องพักห้องน้ำ
ล้างเท้า โดยใช้น้ำเปล่าที่เราเตรียมติดรถมาครับ
แหล่งน้ำครับ เราจะใช้คืนนี้
อาหารเย็นของมื้อนี้ก็จะเป็นแอปเปิลแล้วก็น้ำผลไม้ที่พี่บังเตรียมมาให้ครับ
นอนไป เจอกัน
แล้วก็มีเรชั่นทางทหาร
เป็น
ที่เราเตรียมมาจากแคมป์ไทยครับ
ชั่วโมงครับ
การนอนในคืนนี้ผมกับพี่บอมก็จะนอนโดยใช้ถุงนอนนอนกับพื้นนะครับ
ไม่มีห้อง
แล้วก็ให้พี่เคนอนหน้ารถเพื่อเฝ้าอาวุธครับ ภารกิจที่เรามาปฏิบัติในครั้งนี้มีทหารช่างสามนายท่ามกลางทหารช่างบังคลาเทศ แล้วก็มีระวังป้องกันของเนปาล ซึ่งก็เป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะครับ ทุกอย่างเราต้องดูแลตัวเองนะครับ เพราะว่าการติดต่อสื่อสารบางครั้งก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้าง คืนนี้ดวงดาวเต็มท้องฟ้ากับอุณหภูมิ ยี่สิบ องศา ขอให้ทุกคนหลับฝันดี เจอกันกับภารกิจวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ